จิราพร ชี้คดี เศรษฐา ไม่กระทบ ดิจิทัลวอลเล็ต ย้ำเพื่อไทยไม่เสียสมาธิเดินหน้าผลักดันนโยบายให้สำเร็จ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม นางสาวจิราพร สินธุไพร รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคุณสมบัติ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีปมตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รวมถึงมีการปล่อยกระแสข่าวว่าอาจส่งผลให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีและอาจกระทบต่อการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้น นางสาวจิราพรระบุว่าตนเชื่อมั่นว่าการดำเนินการที่ผ่านมาของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยต่างก็มีความมั่นใจในส่วนนี้เช่นกัน ในขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ถูกพาดพิงว่าถูกวางตัวให้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนั้น ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้นางสาวจิราพรกล่าวย้ำว่าคดีในศาลรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากเป็นโครงการที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ไม่ว่าจะมีคดีความข้างต้นหรือไม่ก็ตาม โครงการจะยังเดินหน้าต่อไปเช่นเดิมจนสำเร็จ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมางบประมาณดิจิทัลวอลเล็ตในร่างพระราชบัญญัติ พรบ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่านวาระสามเรียบร้อยแล้ว ขณะที่งบประมาณสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านวาระแรกของสภาผู้แทนราษฎรแล้วเช่นกัน ขณะนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ หากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายฉบับดังกล่าวผ่านวาระสามเมื่อใดคาดว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะสามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกันทั่วประเทศเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างแน่นอน ในส่วนของพรรคเพื่อไทยไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องการเตรียมการใดๆเกี่ยวกับประเด็นการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ขณะนี้เรื่องเดียวที่พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกำลังมุ่งมั่นดำเนินการ คือการผลักดันนโยบายต่างๆเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด โดยเฉพาะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่กำลังเปิดรับลงทะเบียนอยู่ในเวลานี้และได้รับความสนใจและการตอบรับจากประชาชนอย่างดียิ่ง นางสาวจิราพรกล่าว